สอง
ครับ
สิเป็นตัวแทนพี่ตัวแทนน้องบัดนี้ บัดนี้ จังว่าฟังเอาทอน สามนวลก่อนสอนเยียนอุ้ยเด็กน้อง นา โยมแม่เอ๋ยนึกว่าหังหมดแดงแหงบัดเอาไม้มาแทงลูดดังออกหอดแค จากว่าไทยและแมวแก้วฝรั่งดองทั้งถมว่าสิเห็นยักษ์ลมดอกยืนอยู่ดอกพอตัว ชีดอยากหัวกำปั่นกันบนที่คันได้เก่าแล้วลากาทรงเซลทรงสาสมคู่บานักเทศใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ยเสียอย่างเดียวแต่จิตใจสั่งวือวืดเปิดก้นให้เห็นสนนกเงือนห้อย เดี๋ยวเบื้องหน้าคือกันจังบ่พอยมาสั่งโลถูไทยจักแม่นมาทรงได้โลดวืดวือนั้นปืมปังอาปานคนดังจังโก ปานคนดังจังโก ขึ้นบักโตมักโมงคันทั้งทานกตีต่อย ยันเด็กขังซุ่มหน่อยนกเอาไว้เมนอยู่ตี ฟอยมันไหลจังสีบ่โดนดอกกะตินไฟ ไปกับไปทอหน้าคามขันรับรองบ่อุ่มโป ตดของตัวเม็นหึงบ่ตั้งตึงแตกเตือนตนผู้อื่นหากสิฟงในหลงปล่อยบังคาใด โทษผู้อื่นและเห็นเท่าผู้เขาโทษของเราลอยเห็นเทนและเห็นเท่าสิ้นคนนี้ ตดผู้อื่นเมียนเบื่อเหลือจะทนขันตดของตนถึงเมียนไม่เป็นไร ภาษีไทยความนี้ฟังดีดีหากในกันนาส่งคือท่านธรรมานั้นดอกความเบาจังเมียนลายลา โทษถ้าครับผมเบาไปกะเม็นปากเมียงซ้ายยาสนายสร้างผมเด้ อ หลวงพี่พระคุณถ้าของใจสีกเป็นโยม นาดต่อยกันราชดำเนินก็ยังได้
ปะโถ
นั่นเหลียว
ก็สิคักแท้
คันของใจนี่ไปสนามลุมพินีเลย อุ้ยเดน้องขออภัยที่ผมสาเสียเวลาเสียเข้าเรื่องบัดนี้หันเข้ามาต่อเรื่องพระเดียงแหลงแก่ผู้ฟัง วางหนึ่งนั้นท่านทางท่าปังปังว่าถามโลดถามมา อย่าสักข้าเด้อครับถ้ารำฟังประดินต่างโยมผู้ฟังอยู่ในนี้ขอเชิญฟังว่าที่กันโตทะเลงเลียงโตว่าเท แบบเทศเสียงเบาสำเนียงโตแยงไผสิเข้าแม่นไฟได้ ลา เอาจังสีสาพวกคุณโยมกันได้เฮามาแบ่งพวกไว้เป็นสองฝั่งสองสาย ไผ ฉันเสนอทางชายขันฝ่ายเยิงในทางผู้น
อิหยังเกาะ
สองฝั่งสองสาย
ทางชายไปทางไหน
ทางผู้ชายนี่ให้ผม
ทางผู้หญิงนี่
ทางแม่ออกนี่ให้หลวงพี่พระครู
<laughs>
เทศเรื่องคุณสองท่านไผศรีสนะให้ฟังเบิ่งโลดมือนี่
โอ้ยผมชนะตั้งแต่อยู่ในมุงพูนแล้ว
เอาคือว่าจังสัน
อ๋อผู้ชายมีจะโคนน่ะนับเบิ้ง
เอาอยู่ทางพุ่นก็มี
โอ้ย
อยู่ทางพุ่นก็มีเพิ่นบ่เข้ามาซื่อๆ
ก็มากกะซ้ำเถอะบ่เขามาพ่อกันเก่านั่นล่ะ
หุยเดนองโตเรื่องคุณสองท่านเพิ่นอาจารย์ให้อยู่กับแม่ออกส่วนพ่อออกอยู่ทั้งพี่นำมาจีนกซอยฉันนี้ อีกอันหนึ่งให้พี่น้องนั้นเป็นกรรมการลาผู้เพิ่นเก่งโวหารขันเทียงทำนำจอขอแต่ทำตามขอลำเอียงยักคอยเยียงกาบหอดบ้านแล้วสิเลี้ยงกะทิ้งน้อยนกอ้อยใจ ให้เหตุผลใส่ในอาจารย์ใหญ่กะมนเผยเอาละเว้ยคุณโยมทานผู้ฟังวิจารณ์ด้วยไผสิสวยไผสิโกไผสิโกกาแกงนักเลี้ยงพอผู้ลายหลับลองได้ นา เมียน ง่ายได้นั้นทอนานลา สัทธา อยู่ ง เน ง น้ำ นอนลา เอาละในตอนนี้เป็นคำก่อนเสนอก่อนเมาถึงคุณบิดามารดอนผู้เพิ่งบังเกินเก้าดอกสองเท่าอันนี้ น้อง คุณพ่อเป็นผู้ปกผู้ป้องนกปกเกณฑ์เกณฑ์สานับแต่เอากับมารดาอีเมียเฮาแต่เข้ากี พ่อนั่นที่เป็นคนเนียงพ่อนั่นที่เป็นคนคอยถนอมอยู่รับภาระอมสู้บ่ขึ้นทางขาดวางหนักกะเบาเอากะสางในเปียงล่างดอกก่อทาง นา คำบ่ได้ยินคืนบ่ได้วางดอกสั่งก็บึกเบียนนักกะเฟือนอดทนบ่บนโส ห้องยามเมียมีทองประคองคันทองแก่พอนั้นแม่แห่งยุงดอกนอนได้บ่อิ่มตา มีแต่อยากขึ้นหน้าสุดปัญญาทุ่มเข้าใส่เลียนขึ้นเหนือล่องแต่ว่ามีแท้แต่ผู้เดียวยามเมียขอดแห่งขอดเขียวได้บากบันสรรหาจากอาหารปลูป่าพดอยากเขียนนกเสียนสันเน มักหอยขั้นกินเนี่ยแห้งที่ลักลูกเมียก็เอื้อเฟื้อบ่ได้จมนา หาหลังเทือป่าตัวเดียวบ่อาจต้มเลยในปิ้งให้แมงข่าวเด็ก น้อย ส่วนทั้งตัวจำนำประเดกกะบ่เบาหากมีส่วนดอกพอใจคอยบุตรตาตนลูกเมียได้เต็มทองคอยประคองรักษาไว้นกเว้นไพ่บ่ได้พาลูกเมียป่วยเลียนหายามารักษาซอยแก่ขันทรงแย่กะทรงหมอลา จางแม่นยากกากน้อง ยโอ้ยคำว่าพ่อของคนความสุดตนสงสารลูกเมียผู้เฟียงข้างลาฉันจึงนำมาอ้างเตือนความจำย้ำมาเนีดผู้เป็นลูกให้คิดพ่อขนิ่งขอนกเก้าหลังให้คิดเบิ่งดูตั้งแต่ครั้งสมัยเมื่อยังเด็กตอนนั้นตอนที่เฮายังเล็กขันยังเดินบ่เป็นกาวนะพอกะสาวนั้นเอาอุ้มบัดเดินทางอุ้มเกีย โอ้ยเด็กน้องทรงสนุกเอาเรือยามพอพางขึ้นใหญ่เอาขาปลายขึ้นขี่คอง ว่าแม่นสุกกะดอจากตบบาตบหัว ลังเถื่อจับหูหันระวังทางมันเลี้ยวเลิงเลิงลองมือตบหัวตั้งกว่างกะทั้งห้องปีบหอ พ่อเอ้ยพ่อ เจ้ากะบ่โมหัวถือว่าเป็นลูกต่อพระคุณเจ้า นา จางเมียนลายนันทนา สัทธา นอนลาเอ็งเว้าเพื่อนเลี้ยงลูกนั้นจังแม่นเลี้ยงยากหายกว่าสิใหญ่เป็นผู้ กว่าสิสูงเป็นให้ขันใหญ่มากขนองกา บุตรธิดาบ่ทันหูพระคุณดีคิดอ่านยังบ่ทันได้แต่งงานลูกบ่กวนเอวลองบ่เห็นห่วงนกคาคุณ โบราณเบิ่นจังโอแวว่าหนูกัดเครื่องห่วงจังคิดเห็นคุณแมวลูกแขนข้างแขนเอวจังเห็นคิดเห็นคำพ่อแม่เพิ่นมาแว่ถึกแทนความเว้านกเกาลาง นาอีกอันหนึ่งยามเมื่อเสียเข้าดอกสู่ขังดอกเข้าสู่ดอกไว้เดียน สมุดเขียนดินสอพอกหาดอกมาให้ ลาเสียงใดๆบ่บกพร่องเป็นข้าวของเงินทองเสื้อผ้าก็แล้วแต่ พอเอื้อเฟื้อเพื่อเพียบ่อยตวงตำต่อยนอกไข่น้ำผู้อื่นแน่ ลูกผู้อื่นบ่ให้มาดอกเลื่อนได้เสื่อมผ้าใหญ่กางเกงพอนั้นหามาเองแม่นบ่มีก็ยืมได้หามากินมาใส่ให้เพียงพอสมเป็นพอเมียกูนอลูกกูนอหัวใจพ่อคิดบ่เศร้า อันนี้เพียงนั้นส่วนเว้านกเสียวน้อยบ่เอาหลายเม่นขยายเมื่อวันบ่อ่านพันละนาเสียนหลายกว่าดินความฟ้าบ่อ่านพันละนาให้เมื่อเกียงนกเสียงลิ้นนาหนักพ่อปั่นแผ่นดินกวางพ่อปั่นแผ่นฟ้านั่นคุณข่ายพ่อเฮา เมียตาองค์พุทธเจ้าเพิ่นบ่ห่วงสมบัติดอกแม่ใหญ่หันมาถือควงคราดเพื่อสิเทนพระคุณทานตัดกันดานดอกมองแมงอ่านสว่างกิเลสไขยังเทศไว้สอนต่อบัดนี้ฟังเรื่องย่อประมวลขอนที่เสน่ห์ลา วี เด็ก น้อง ไม่เยอะ บัดนี้ว่ามาโดนยันแต่องค์นั้นเสือสิลืมลายดอกความหลังหันมาฟังนั้นเอาสาอันคาคุณนั้นของพ่อจะประเด็นหัวคอนั้นกกกองเขนคายอีกอันหนึ่งนานที่ลูกผู้สาย อุ้ยเดน้องเป็นหัวหน้าดอกอยู่บ้านดอกเขาเอื้อนว่าพ่อเฮือนคันสิเว้าให้เพียนถึงที่ของซ้ายเป็นผู้ใหญ่บ้านกันหลาย หลายล้วนแต่สายทั้งนาน
โอ้เป็นผู้ใหญ่บ้านกะหลายหลายล้วนผู้ชายทั้งนั้น
นา แม่นแล้ว
<laughs> โอ้ยผู้หญิงก็มีกัน
ละบอกเคยเห็นไม้มันเอาผู้หญิงนั้นปิ่นใหญ่
มีคือเก่า
อุ้ยเด้น้อง ยมพ่อเอ้ยข้อนี้ถูกบ้างไหม คันแม่นถูกแล้วใส่คันเอาให้ ใส่คะแน น อีกอันหนึ่งเจ้าผู้ปกครองประเทศเขียนนี่กันแม่นคนซ้ายเป็นเจ้านายของเมืองหากแม่นปุริโสเสือ ศักดิ์ศรีใสนั้นหมายเกลือนั้นกรมการนั้นเจ้าทานเป็นผู้ว่าราชการนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันพร้อมกับพำการ นะล้วนแต่เสือสั้นสั้นบุรุษเพียรนอนใจจริงควรแจ้งกันสรรเสริญนกยกยอนั้นป่อปานเป็นนายพันนายร้อยสิบตีโทเอกล้วนแต่องค์อาจกา ควร ยองเม่นโยกยอง ว่าวให้ฟังยังย่อย่ออันคุณค่าของสาย หมายว่าพันนาไปเสียว่ามัวละงมยองเหนียวกะขวางกะเป็นเสือนั่นซุ่มใสขยายภาคปากไปหลายสีว่าโมทางฟังด่านฝ่ายพระคุณ มีจังไหนเพิ่นโอตามที่เฮาเสนอ พ่อใหญ่เอ้ยซ่อมเบิ่งเดือซุ่มเฮาเพิ่นสิเดาคันหรือดอน เพิ่นสิฆ่าหรือไม่สิมีไหม แม่นเล่นต่อ
ห่วยมันก็ลงคือหมอลำแต่
อุ้ยเด้น้องคิดบ่ออกสอกบ่พอ อย่าแข็งคอ ให้ว่ายอมให้ว่ายอม
บ่ยอม
หลวงพี่พระคุณ
ครับ
อย่าสะเว้าอ้อมอ้อมให้เพิ่นแต่งนั่นเปียงหา เว้าถึงคุณมารดาแม่เฮาผู้เพียรเลี้ยง ว่าให้มันมืดว่าให้มันเสียงหนักหรือเบาให้เบาสู้ซุ่มพ่อออกแม่ออกบ้านน้องเจ้าหัว บ้านบุพโพเพิ่นสิฮู้ดอกคุณค่าข้ามประเด็น ผลและเหตุจะต้องเน้นชี้เน้นเห็นประจักษ์ส่วนท่านผมสิเศร้าภาคทานังฟังนั้นก่อนเก เดี๋ยวเบิ่งคือสิข้าก่อนแหล่ยิ้มแย่แย่เงี้ยขี้แหล่มาไหลลางผมบอกแล้วว่าอย่าดังบันสิคืออึงเผาดอกความเบาข้าเจ้าของลา สาดว่าออกจากท้องบ่ได้แบกคำพี่เกียงไปตี ครูบากะว่ากับผมเมื่อเตือนไว้80,000ไขพระธรรมอ้าง4,000ไปขยายต่อสิได้เมื่อสุขขอสิมีบ่มนุษย์เฮา นี่ล่ะครับผมกะจังเว้าอย่าดินดันดอกดันหลาย อยากดังหลายสิดังปูขันสูตรนนดอกตรงหันจบโวหันเตียเพียงนี้อีวังที่เวนี่ก่อนเทียนไปโดนฉันกะยันแม่คอนดอกทั้งพุ่นดอกควางมา โยติกาบอนบันทั้งฉันไว้นี่ก่อนความพักผ่อนไว้แต่เพียงเล็กน้อยพระวันคอย นา สีเสียวลง สีกวย ลง นอสีเสียวลง น้ำน้ำ น้ำ